สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการติดตั้งและการใช้งาน iotop นะครับผม ดูการใช้งาน I O บนระบบ Linux ด้วยเครื่องมือ iotop นะครับผม ขั้นตอนที่ หนึ่ง นะครับ อัปเดตและอัปเกรดระบบนะครับผม โค้ดที่ใช้นะครับ sudo apt update นะครับ sudo apt update นะครับ อัปเดตฐานข้อมูลแพ็กเกจของระบบเพื่อให้แน่ใจว่าเรามีข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ที่สามารถอัปเกรดได้นะครับผม ต่อมาโค้ดต่อไปนะครับ sudo apt upgrade นะครับ sudo apt upgrade นะครับ ต่างจาก sudo upgrade sudo apt update นะครับ อัปเดตแพ็กเกจที่ติดตั้งในระบบเวอร์ชันล่าสุดพร้อมตอบ yes อัตโนมัติเมื่อมีการอัปเดตนะครับผม ขั้นตอนที่ สอง นะครับ การติดตั้ง iotop นะครับผม คำสั่งนี้ใช้เพื่อติดตั้งเครื่องมือ iotop ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยการติดตามการใช้งาน I O การอ่าน เขียนข้อมูลจากดิสก์นะครับ ในระบบ Linux นะครับ ขั้นตอนที่ สาม นะครับ การใช้งาน iotop sudo iotop sudo iotop run iotop เพื่อดูการใช้งาน I O ของกระบวนการต่างๆนะครับ ในระบบ โดยจะมีการแสดงผลในลักษณะตารางที่แสดงกระบวนการใช้งาน I O มากที่สุดนะครับ นี่คือตัวอย่างผลลัพธ์ที่รันออกมานะครับ ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับสำหรับคำสั่ง iotop นะครับ ตัวเลือกเพิ่มเติมตัวแรกนะครับ sudo iotop ลบ o ใช้ตัวเลือกลบ o เพื่อแสดงเฉพาะกระบวนการที่ใช้งาน I O นะครับ ในขณะนั้น คำสั่งต่อมานะครับ sudo iotop ลบ d หนึ่ง นะครับ sudo iotop นะครับลบ d หนึ่ง ปรับเวลาอัปเดตทุก ทุกปรับปรับเวลาอัปเดตข้อมูลทุก หนึ่ง วินาทีนะครับ ขอบคุณครับ ต่อมาเราไปทำ เราจะไปทำงานจริงกันนะครับ จากข้อมูลพวกนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดระบบขึ้นมานะครับผม แอปที่ใช้ก็คือ VirtualBox นะครับ ขั้นตอนแรกให้ล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ มาถึงขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนการอัปเดตและอัปเกรดระบบนะครับผม Sudo apt update แล้วก็ใส่ password นะครับ อันนี้คือการเสร็จสิ้นระบบอัปเดตแล้วนะครับ ต่อมาเราจะไปอัปเกรดนะครับ เพื่อให้เป็นแพ็กเกจล่าสุดนะครับ ขั้นตอนนี้คือผมอัป อัปเกรดระบบไปแล้วนะครับผม ขั้นตอนที่สองนะครับ ติดตั้ง iotop นะครับผม เราสามารถกดแท็บเพื่อให้คำสั่งพิมพ์อัตโนมัติได้นะครับผม iotop คำสั่งนี้จะช่วยติดตั้งเครื่องมือ iotop ซึ่งเป็น ซึ่งใช้เพื่อดู ไอ โอ แบบเรียลไทม์นะครับ ขั้นตอนต่อมา เราจะมารัน iotop กันนะครับ เพื่อให้คำสั่งนี้ตรวจสอบการใช้งาน ไอ โอ ในระบบนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม ข้อมูลจะแสดง T I D user delete แล้วก็ disk write แล้วก็ command นะครับผม ต่อมาเราจะมาดูคำสั่งเพิ่มเติมนะครับ คำสั่งเพิ่มเติมของ iotop นะครับ เราสามารถกด Q เพื่อหยุดก่อนนะครับ ต่อมาเราจะมาพิมพ์คำสั่งเพิ่มเติมนะครับ ตัวเลือกนี้นะครับ จะกรองเฉพาะเฉพาะกระบวนการที่ใช้งาน I O จริง ๆ นะครับผม ถ้าหาก ถ้าหากต้องการให้ iotop แสดงข้อมูลทุก ๆ วินาทีนะครับ มันจะมีตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวนะครับ ในการเขียนนะครับ อย่างแรกก็ต้องกด Q เพื่อออกจากคำสั่งตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาแสดงคำสั่งเพิ่มเติมอีกตัวนะครับ sudo i iotop ลบ d คำสั่งนี้นะครับจะตั้งค่าให้แสดงผลทุกทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับผม สรุปนะครับก็คือการติดตั้ง iotop ด้วยคำสั่ง sudo เอ่อ apt install iotop นะครับ ใช้คำสั่ง iotop เพื่อดู iotop แบบ real time แล้วก็ใช้ตัวเลือกเพิ่มเติมเพื่อกรองกระบวนการหรือปรับความเร็วในการอัปเดตข้อมูลนะครับผม ขอบคุณครับ